จ้ามาต่อค่ะ มาต่อคลิปสองนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจากเมื่อกี้นะคะ ออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็คือวางให้ให้มันหายเย็นสักหน่อยนะคะ ถึงจะเอามาผสมได้นะนั่นนะคะ จากในถุงนั้นนะคะ ที่ในในใน ในถุงที่เก็บไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาป้ายแล้วนะคะ ป้ายแล้ว นี่ค่ะ เกสรที่เก็บไว้นะคะ เอามาป้ายนะคะ ป้ายด้านล่างนี้นะคะ ป้ายที่เกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ด้านล่างนะคะ มาป้ายนะ หลังจากป้ายเสร็จนะคะ ก็รอประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเกิด เมล็ดขึ้นมานะคะนี่ ป้าย ทำเบาๆนะคะ นี่แหละนี่แหละขั้นตอนการผสมนะคะ ชอบหลอดนี้มากค่ะพี่น้อง ชอบหลอดนี้มากมายค่ะนี่ป้าย หอมหอมนะคะดอก นี่ป้ายนะคะเห็นชัดไหมคะ ป้ายรอบๆนะคะ นี่ ค่ำค่ำมืดมืด ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ผสมเกสรนะคะ นี่สวยงามจริงๆค่ะ ชายชน ที่สวนนะคะโอ้มีชายชนเยอะเลยค่ะ ทั้ง ต้นเล็กต้นใหญ่ เบบีเบบีเยอะแยะ เยอะแยะมากมายหลายราคานะคะ นี่ อันนี้ อ่าอันนั้นนะคะนั่นแฟนเอามาอีกแล้วค่ะ นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวมาป้ายอีกแล้วนะคะ อันนั้นเกสรที่อยู่ในกล่อง หอมนะหอมค่ะ เห็นละอองไหมคะอันนั้นคือเกสรมันนะคะ เห็นละอองไหมคะที่โดนโดนไฟค่ะ ละอองเกสร นะคะเอามาป้าย เอามาป้ายนะคะ นี่ นี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็จะได้ บอนสี นี่นี่ ได้บอนสีชนิดใหม่ขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นลูกไม้นะคะ นี่ แค่นี้นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ